สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องขายดีมากชาแนล 108 รีบเช็คด่วนเลยครับ วันที่ 10 ตุลาคมนี้ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ทราบหรือยังครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะเข้าวันที่ 10 ตุลาคมนี้ รีบเข้าไปเช็คด่วนเลยครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังจ่ายเท่าเดิมนะครับ 600 ถึง 1,000 บาทต่อเดือน หลักเกณฑ์ตามอายุเหมือนเดิมครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง หลักเกณฑ์มีดังนี้เลยครับ ผู้สูงอายุที่มีอายุระหว่าง 60 ถึง 69 ปี จะได้ 600 บาทต่อเดือนครับ ผู้สูงอายุที่มีอายุระหว่าง 70 ถึง 79 ปี จะได้ 700 บาทต่อเดือนครับ ผู้สูงอายุที่มีอายุระหว่าง 80 ถึง 89 ปี จะได้ 800 บาทต่อเดือนครับ ผู้สูงอายุที่มีอายุระหว่าง 90 ปีขึ้นไป จะได้ 1,000 บาทต่อเดือนครับ ทั้งหมดนี้จะโอนเข้าประมาณวันที่ 10 ตุลานะครับ รีบไปเช็คด่วนเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับช่องขายดีมากชาแนล 108 หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ